นี่คือเสื้อช็อป ตัดต่อแบบดีนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำตัดต่อข้างด้วยสีฟ้า มีกระเป๋าสองด้าน แล้วก็ขีดด้วยสีฟ้าที่ปากกระเป๋า และขีดที่ปลายแขนด้วยสีฟ้า ปกสีฟ้า มีสาบซ่อนในด้วยสีฟ้า ด้านข้างมีอินทนูเขาเรียกต่อข้างด้วยสีฟ้าดำต่อฟ้านะคะ ส่วนด้านหลังปัก อินบริษัทอินโนมูฟ ของบริษัทกรุงเทพ สั่งทำนะคะปกซ้ายก็ปักอินโนมูฟที่กระเป๋า แล้วส่วนแขนซ้ายจะมีที่เสียบปากกา เสียบปากกาได้สองด้ามนะคะ เหมาะสมสำหรับพวกช่างพวกบริษัทต่างๆที่สั่งทำอันนี้เป็นบริษัทที่สั่งทำจากกรุงเทพมหานคร สวยงามมากตามสไตล์เขาเรียกช็อปตัดต่อแบบดีค่ะ จัดจำหน่ายโดยแชมป์สปอร์ตพิษณุโลก โอเคนะคะ บ๊ายบาย